สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva ใน Ragnarok Gravity Class สี่ ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาจัดของ Inquisitor สาย Third Flame Bomb กันครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราจัดของสาย Explosion Buster ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนใครอยากรู้ว่าสาย อี บี ใส่อะไรบ้างงบเท่าไหร่ คลิกลิงก์ด้านขวาได้เลยครับ ในส่วนของ Third Flame Bomb นะครับ มันเป็นสายกายภาพระยะใกล้ ไม่ติดคีเรายังต้องใช้ค่าฮิตในการตีมอนอยู่ครับ ถ้าเราฮิตไม่ถึงก็ตีมอนไม่โดน แต่มันสามารถแก้ด้วยการใช้ของที่มี Perfect Hit ครับ ซึ่งของที่มี Perfect Hit มันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงอยู่พอสมควรครับ แต่เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างให้ดูว่าของ Perfect Hit ที่เราใช้กันณปัจจุบันตอนนี้มีอะไรบ้าง แต่จะไม่เอางบประมาณของตรงนั้นมารวมในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ย้ำคำเดิม ถ้าใครดูคลิป อี บี มาแล้วนะครับ การที่เราจัดของให้เพื่อนๆณวันนี้จนเอาไปเล่นใน patch อนาคตได้ หรือเก็บเลเวลถึง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ต้องอยู่บนพื้นฐานที่เล่นได้จริง และมีความสุขในการเล่นครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มว่าแต่ละชิ้นมีอะไรบ้าง ผมบอกเพื่อนๆก่อนเลย ของที่เพื่อนๆเห็นด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มันสามารถเล่นได้ทั้ง Tiger Cannon แล้วก็ Third Flame Bomb นั่นเองครับ ซึ่งเซตที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ผมก็เล่นมานานพอสมควรครับ ผ่านคอนเทนต์มาหลายคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ระดับล่างกลางแล้วก็สูงนะครับ ส่วนคอนเทนต์สูงปี๊ดอย่างเบเทจูดเนี่ยเซตเนี้ยผ่านไม่ได้แน่นอนครับ ซึ่งถ้าใช้เซตนี้ไปลง ซี โอ พี ในกิจกรรมรอบนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปอยู่นะตอนนี้ ซี โอ พี มันมาแล้ว หรือเพื่อนๆจะเอาไปลงใน ซี โอ พี รอบหน้าเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง และมอนมันเหมือนเดิมอย่างในทุกกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย มันก็น่าจะผ่านครับ แต่ผมก็ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะลงได้ แต่แค่คิดว่ามันสามารถเอาไปลงได้ครับ ส่วนจะเพิ่มของอะไรตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมลองมา live stream ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่ามันต้องเพิ่มอะไรบ้างสำหรับการลง ซี โอ พี ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง ณ รอบปัจจุบันตอนนี้แล้วก็ในอนาคตครับเราก็มาเริ่มกันที่ส่วนหัวครับ เราจะใช้หมวกที่ชื่อว่า Temporal Circuit Shura ครับ บวก สิบเอ็ด ส่วน Off ช่องที่สี่ เป็นอะไรก็ได้ ช่องที่สาม ให้เป็น Off Temporal with Level สาม ครับ ส่วนช่องที่สอง ก็จะเป็นในส่วน Off Adamantine ในส่วนของการที่เราใส่เราจะใส่ Shard of Strength นั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทครับ สำหรับเซิร์ฟทอเนาะ เอาจริงๆ ราคาหมวกบวก สิบเอ็ด แล้วก็ออปชันเนี่ยผมไม่สามารถสรุปให้เพื่อนๆได้เลยมันอยู่ที่ดวงแต่ละคนเลยครับ ถ้าดวงดีจบไว ถ้าดวงไม่ดีมันก็จะจบช้าครับ แต่ผมสรุปงบประมาณคร่าวๆให้ละกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ส่วนหูก็ใช้อีกาครับ อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่ปีแรกยัน ห้า ปีครับ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ขยับขึ้นอีกนิดนึงก็คือในส่วนของหู ห้า ปีนั่นเอง แต่ที่ผมไม่แนะนำแต่แรก เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะหามาได้ครับ บางคนสุ่มหลายร้อยก็ไม่ออก แต่ผมแค่โชคดีในณเวลาตรงนั้นเฉยๆ ที่สุ่มแล้วมันออกมาให้ใช้งานครับ ส่วนปากใช้วัสเลตเน็กเลตตัวนี้ได้เลยครับ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทครับ ต่อมาในส่วนของมัฟครับ เราจะใช้มัฟซีใส่การ์ดแคทเธอรีนเกบอก การ์ดตัวนี้เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ครับ ใส่กับเฮลมุตก็เพิ่มระยะใกล้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาบวก สิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งโดยปกติแล้วเขาไม่ขายแยกครับ มันจะขายมาพร้อมกับ Wireless Security Drone คุณก็จับมันมาทั้งคู่นั่นแหละ ในราคาที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ ต่อมาในส่วนของเสื้อครับ ให้เราใส่เสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง เป็นพื้นฐาน หรือใครจะขยับไปเป็นเสื้อ อี พี สิบแปด ก็ย่อมได้ครับ ถ้าใครใส่เสื้อ อี พี สิบเอ็ดจุดสอง อยู่นะครับ ในส่วนของออปชันผมจะมีให้ดูทั้งสองอย่างครับ อย่างแรกคือคุณใช้เสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง ที่ได้จากการจ่ายมะละกอ สามสิบ มะละกอนั่นเอง คุณจะออปชันช่องที่สี่ ได้เป็น Tiger Empire ครับ เพิ่มในส่วนของ Skill Tiger Cannon ส่วนช่องที่สอง และก็ช่องที่สาม จะเป็นในส่วนของ Attack Power ครับ แต่ถ้าคุณซื้อเสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง นอกกิจกรรม คุณจะออปชัน Attack Power ได้ สอง เม็ด แล้วก็ Attack Force ได้ หนึ่ง เม็ดนั่นเองครับ การ์ดที่เราจะใช้นะครับ ก็คือการ์ดเอมิทิเซียนั่นเอง Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผู้ใช้งานเลเวล สองร้อย ขึ้นไปได้ Max เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าอยากจะขยับมากกว่านี้ก็ต้องเป็นการ์ดบอสอย่างเท้ากังขาเลยครับ เพราะว่าการ์ดตัวนี้จะให้ Max เอช พี คุณมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่จะลบ Def กับ M Def คุณไป ห้าสิบ หน่วย ซึ่งในยุคคลาสสี่เราอ่ะ มันไม่ค่อยมีปัญหาละสำหรับ Def แล้วก็ M Def เนาะ เสื้อตัวนี้สนนราคานอกกิจอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อมารองเท้าเราก็ใส่รองเท้า สิบเจ็ดจุดสอง ครับ ออปชันเป็น Unlimited Vital ช่องที่สี่ ช่องที่สาม ก็จะเป็น Robust แล้วช่องที่สอง ก็จะออปเป็น Vital นั่นเองครับ การ์ดที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็น Papilla Luba ครับ Int บวกสอง Max เอช พี แล้วก็ Max เอส พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการ์ดตรงนี้มันจะเป็นการ์ดเซตสาย Tiger Cannon นั่นเองครับ สนนราคาตรงนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทครับ ส่วนอาวุธเราจะใช้อาวุธที่ชื่อว่า Thanos Knuckle เอ ดี นั่นเองครับผม ยังไม่ต้องเกรดนะ เราเอามาใช้งานที่บวก สิบเอ็ด ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนออปชันจำเป็นต้องใช้ยกเลิกโทษขนาด ส่วนอีกช่องตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าหาตีบอสได้ก็ถือว่าสวยครับ การ์ดที่เราจะใช้ก็คือ Mutant Praga นั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นการ์ดเซต สิบเจ็ดจุดสอง ครับ มันจะใส่ในส่วนของอาวุธรองเท้าแล้วก็ประดับครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Corruption Wanderer Card ครับ สนนราคาตรงนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ รวมการ์ดแล้วนะ ต่อมาเป็นในส่วนของประดับครับ เรามาดูประดับข้างซ้ายกันก่อน เราจะใช้แหวนที่ชื่อว่าดูกาลิงครับ ในส่วนของแหวนตรงนี้คุณสมบัติมันเพิ่มในส่วนของสกิล Tiger Cannon โดยตรงเลย และก็มีในส่วนของเพิ่มสกิลระยะไกลด้วย สำหรับใครที่เล่น Rampage Blast หรือ Knuckle Arrow แหวนวงนี้นะครับ ถึงจะเป็นของแคส แต่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ส่วนประดับข้างขวานะครับ ก็ใส่ Time Jewel Amulet Level สาม ออปชันช่อง สี่ ก็จะเป็น Fighting Spirit เจ็ด แล้วก็ Time Jewel With สาม นั่นเองครับผม ส่วนการ์ดนะครับ เราจะใส่ Powerful Spell ทั้งสองข้างเลยครับผม สนนราคาประดับพระเครื่องตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ ข้างหลังก็จะเป็นคอร์สฟ้าชูล่า booster ครับ ถ้าใครมาไม่ทันก็ต้องใส่ในส่วนของคอร์สอีเดนชูล่าไปแทนครับ ส่วนคอร์สสี่ส่วน เราจะใส่ชูล่า Stone ทูในส่วนของ garment และในส่วนของหัวกลางล่าง เราจะใช้หินที่ชื่อว่า Champion Stone ทูครับ ส่วน orb พิเศษตรงนี้ถ้าไหวก็ off ถ้าไม่ไหวก็ยังไม่ต้อง off ครับ ณ คลิปนี้ผมยังไม่เอาในส่วนของหินลอฟมาคิดราคาให้เนาะ ใครทันในส่วนของกิจกรรม ห้า ปีหรือกิจกรรมอื่นๆของ จี จี ที เนี่ยก็จะไม่ต้องคิดราคาคอร์สสี่ส่วนครับ แต่ถ้าใครไม่ทันคุณจะต้องจ่ายราคาคอร์สสี่ส่วนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ เอาแบบใช้งานนะ ไม่ได้เอาแบบสวยตรงใจเรานะ ถ้าเอาสวยตรงใจเราก็จะต้องเพิ่มงบประมาณไปอีกครับ ราคาที่ต้องจ่ายทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังสำหรับคนที่ไม่ทันกิจกรรมใดๆเลยเนาะ และอยากจะเริ่มเล่นครับ สนนราคาณวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับ ซึ่งราคาตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปลองดู damage กันว่ามันจะมี damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และมันเพียงพอในการที่จะเก็บมอนในอนาคตที่เลือดจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ หรือ สี่สิบ ล้านหรือเปล่าครับ และก็ก่อนที่จะไปดู damage นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างในส่วนของมัฟ White Knight หรือมัฟไก่ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตัวเนี้ยมันจะให้ค่า Perfect Hit ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคุณบวก สิบสอง แบบผมเนาะ และมันสามารถ option เพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวส่วนตรงเนี้ยเรายกยอดไปไว้ในคลิปหน้าๆแล้วกันที่สำหรับงบสูง เอาไว้ลงดันต่างๆ หรือ ซี โอ พี ครับ ผมก็มาอยู่ที่ Clock Tower Basement เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป test damage กัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไป test damage เนี่ย ผมต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงเนาะ การที่เราจะเล่นในส่วนของ Third Flame Bomb เอ พี ดี เรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อะครับ มันก็จะ combo ออกได้เร็วครับ ถ้า เอ พี ดี เราต่ำมันก็จะ combo ออกช้าเนาะ ส่วน macro ที่ผมเซตไว้เนี่ย มันเซตเอาไว้ที่ความเร็ว เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นมันจะต่อย combo ไม่ออกครับผมโดยการ test เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น สอง condition ครับ condition แรกเนี่ยเราจะ test แบบ Tiger Cannon ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า damage มันเท่าไหร่ และ condition ที่สอง เราจะ test ในส่วนของ Third Flame Bomb ขั้นตอนแรกผมจะ test ในส่วนของ Flash Combo ให้เพื่อนๆดูก่อนครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าล้านเนาะ ถ้าเราติด proc ในส่วนของดูก้าลิงแล้วก็หมวกใบนี้นะครับ damage ก็จะขึ้นไปที่ ห้าสิบ ล้านเลยครับ แล้วนอกจากติด proc ในหมวกแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสติด proc ในส่วนของ Unlimited Vital ในส่วนของรองเท้า สิบเจ็ดจุดสอง ครับ ถ้าติดขึ้นมา damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ เอ็ม ครับ อันนี้คือ Flash Combo นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Tiger Cannon กันบ้างครับ damage ที่เราได้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านครับ ต่อมาเราก็มาดู damage Third Flame Bomb กันบ้างครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านครับผม ถ้าเราติด proc ก็จะขึ้นไปได้ถึง เก้าสิบแปด ล้านเลยครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่ง proc มันค่อนข้างจะติดง่ายครับในส่วนของแหวนดูก้าลิง แล้วก็หมวกเทมนั่นเองครับ ก็อารมณ์ราวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Tiger Cannon แล้วก็ Third Flame Bomb เนาะ damage เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยต่างกันมากครับ Tiger Cannon ทำได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน Third Flame Bomb ก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน เช่นกันครับ แต่เราอย่าลืมนะ Third Flame Bomb ที่เราเล่นวันนี้มันเป็นของไม่ตรงสาย ถ้าเป็นของตรงสายอย่าง Memento หรือเซตธานอสตรงเนี้ยผมมองว่ามันจะฉีกได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านครับ และถ้ามีการเพิ่มการ์ดหรือเกรดของเพิ่มขึ้นไปเนี่ย ก็จะถึง หนึ่งพัน ล้านได้แบบไม่ยากเย็นครับสำหรับ Third Flame Bomb นะ ณ วันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเองได้เลย ว่าอยากจะไปต่อไหมสำหรับ Third Flame Bomb ครับ ซึ่งผมบอกเลยครับก็ค่อนข้างที่จะมีอนาคตที่สดใสอยู่พอสมควรเนาะสำหรับ skill นี้ อนาคตมีของมาเพิ่มเติมอะไรพวกนี้มันก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้อยู่พอสมควรเลยครับสำหรับใครที่ดูมาถึงณตอนนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ